เมื่อสักวันสองวันที่แล้วนะครับ ท่านเองในฐานะที่เป็นเลขาธิการขององค์กร เสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยก็ได้มีการแถลงการออกไปแล้ว ในสาระของแถลงการนั้นก็น่าสนใจ แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่อยากจะคุยก็คือว่าทำไมถึงไม่ยอมไปรายงานตัว และทำไมถึงไม่ยอมรับการรัฐประหารของคสช.ครับ
เรียนให้ทราบนะครับว่า ผมได้ยึดหลักประชาธิปไตย อันชอบธรรมด้วยกฎหมาย ผมผมเนี่ยนะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยไม่มาจากปากกระบอกปืนนะ ผมผ่านการเลือกตั้งโดยประชาชนทั้งประเทศ และเมื่อผ่านการเลือกตั้งแล้วเนี่ยพรรคผมได้ที่นั่งในสภาสูงสุด แล้วก็ร่วมกับพรรคร่วมอื่น จึงได้จัดตั้งรัฐบาลและก็ได้นำขึ้นทูลเกล้า ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ผมและคณะรัฐมนตรีทั้งหมดรวมทั้งท่านนายกเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง
อืม
และปกติทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าจะพ้นจากตำแหน่งเนี่ยอย่างเวลาปรับรัฐบาลปูสองปูสามเนี่ยก็มีโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งนะแต่จนวันนี้ผมยังไม่ได้มีโปรดเกล้าให้ผมพ้นจากตำแหน่งเลย
อืม
นะนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมอ่ะ ผมยังถือว่าผมเนี่ยเป็นรัฐบาลตามระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนได้เลือกตั้งขึ้นมาให้ความไว้วางใจและได้มีกรรมวิธีอย่างสมบูรณ์แบบถึงโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้ว แล้วมันเหตุผลอะไรที่ผมจะไปยอมให้กับผู้ที่ทำรัฐประหารปล้นอำนาจประชาธิปไตยที่ประชาชนมอบให้กับพวกผมล่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่จะยืนหยัดแม้จะเป็นคนเดียวก็ตามที่จะบอกว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่ไม่ยอม
อืม
ทั้งหมดนะเขาไม่ยอมแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเล็ดลอดออกมาได้เหมือนผม ซึ่งเมื่อผมพ้นกรงเล็บของคณะรัฐประหารแล้วเนี่ย ผมไม่ได้หนีไปซุกนะ ผมมีความมุ่งมั่นว่าจะต้องหนีไปเพื่อทวงคืน นะ สิทธิอันชอบธรรมของคณะรัฐมนตรีชุดนี้ เพื่อที่จะบอกว่าประชาชนต้องเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการชี้ขาดว่าใครจะมาปกครอง เขาเอง นะด้วยเหตุเนี่ยจึงเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผมกล้าที่จะออกมาแล้วก็ยืนหยัดต่อสู้จนถึงวันนี้และผมเชื่อมั่นในพลังอำนาจของประชาชนชาวไทยทุกคนซึ่งผมยืนยันในวันนี้ในสถานการณ์แห่งความหวาดกลัวเนี่ยเขาไม่กล้าโผล่ออกมาหรือไม่กล้าแสดงตนนั้นก็เพราะว่าถูกปากกระบอกปืน ควบคุมบังคับเขาอยู่นะครับ
ครับ
แต่ในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถจะควบคุมได้ตลอดไปหรอก
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องเป็นหลักก่อนคนเดียว ไม่ใช่ ผมกับคณะ รวมทั้งพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยในต่างแดนและคนไทยในประเทศไทยรวมตลอดถึงชาวต่างชาติที่เขารักประชาธิปไตยเนี่ย ก็ได้ให้การสนับสนุนและร่วมมือร่วมใจกันจนที่สุดก็ได้ก่อตั้งองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือเหตุผลครับ
แต่ว่าท่านเองก็ได้ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปแล้ว
ครับ
ท่านจะเอาฐานะอะไรในการที่จะต่อสู้กับอำนาจเผด็จการในตอนนี้ถ้าอย่างนั้นฮะ
ผมเนี่ยนะเมื่อหลังจากที่ถูกรัฐประหารแล้ว
ครับ
ผมยังถือว่าผมเป็นรัฐบาลโดยชอบนะ แต่เมื่อระยะหนึ่งเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าอำนาจนั้นถูกปล้นไปแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะใช้ตำแหน่งโดยชอบโดยกฎหมายซึ่งวันนี้ก็ยังชอบโดยกฎหมายอยู่นะแต่ว่าเราบังคับใช้ไม่ได้เท่านั้นเองนะนั้นเราก็จึงจำเป็นครับที่เราจะต้องไปฟ้องต่อนานาอารยประเทศต่างๆไปบอกกับองค์กรสิทธิมนุษยชน
ครับ อืม อืม
ของโลกของ ยู เอ็น นะครับเพื่อจะบอกว่าขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยได้เกิดสถานการณ์อย่างไรขึ้น แล้วก็เพื่อจะยืนยันว่าประชาชนชาวไทยทั้งหมดเป็นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ยินยอมพร้อมใจกับคณะรัฐประหาร
ครับ
ที่ไปโพธนาเหมาเอาว่าคนอื่นเนี่ยยอมหมดแล้วนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขายอมเพราะเขากลัวอำนาจที่เป็นอำนาจ จากปากกระบอกปืนเท่านั้นเองนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วผมเองก็ยืนยันว่าผมเคยรับราชการมาตลอดชีวิตก่อนจะมาทำงานการเมืองเนี่ย ผมก็เชื่อว่าข้าราชการประจำทุกภาคส่วนเนี่ย ก็มีจิตใจเป็นประชาธิปไตยนะเป็นแต่เพียงเขาพูดไม่ได้น้ำท่วมปากเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยผมจึงต้องยืนหยัดยืนยันเพื่อที่จะให้เป็นความหวังส่วนหนึ่งในการจะทวงคืนกลับมาของระบอบประชาธิปไตย
อืม อืม
ถ้าไม่มีการรวมกันตั้งองค์กรแล้วเนี่ยการทวงคืนเนี่ยอาจจะล่าช้าแต่ว่าเมื่อมีองค์กรแล้วพี่น้องประชาชนทุกคนก็ต้องคลายจากความหวาดกลัว
ครับ
แล้วก็เริ่มช่วยกันคนละไม้ละมือ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ผม ความสำเร็จนั้นอยู่ที่คนไทยทุกคนผู้มีหัวใจรักประชาธิปไตยและรักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ จะต้องมีสำนึกในการช่วยกันในการที่จะบอกกล่าวกับเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าเราจะต้องไม่ยอมให้อำนาจเผด็จการมากดหัวเราตลอดไป
อืม
นะแต่ว่าวันนี้เขากดได้ก็ต้องยอมเขาผมไม่ว่ากัน
อืม
นะครับไม่ได้ตำหนิใคร
ครับ
แต่ถึงวันหนึ่งที่เรา มีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นสู้
อืม
ก็ต้องลุกขึ้นสู้แต่ในขณะเดียวกันเมื่อผมออกมาจากประเทศไทยได้ผมก็จะเดินสายไปยังเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวไทยที่อยู่ตามประเทศต่างๆซึ่งก็มีคนไทยที่รักประชาธิปไตยเรียกร้องแทนพี่น้องคนไทยในต่างในในประเทศไทยอยู่แล้วซึ่งตรงนี้เราก็จะร่วมมือกันแต่ที่สำคัญที่สุดคือผมจะบอกกับ
ครับ
ยู เอ็น และองค์กรสิทธิมนุษยชน ผมไม่ได้มีการจัดตั้งกองกำลัง
อืม
ติดอาวุธ และผมก็ไม่มีอาวุธอะไรเลย นอกจากปากกับอุดมการณ์นะฮะที่จะบอกพี่น้องประชาชนทั่วโลก และผมเชื่อว่าด้วย ยุคโลกยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะที่เขายึดระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะปฏิเสธ การกระทำของคณะรัฐประหาร และในที่สุดเนี่ยก็จะถูกต้องถูกบีบคั้นให้ต้องปล่อยอำนาจเพื่อจะคืนอำนาจนั้นให้กลับมาสู่ประชาชน
ครับ
ผมยังยืนยันว่าการปกครองบ้านเมืองนั้นน่ะมันมีความขัดแย้งกันได้ แต่ความขัดแย้งนั้นที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องคืนอำนาจให้ประชาชนเป็นผู้ชี้ขาดว่า จะให้ใครเข้ามาบริหารประเทศต่อจากนั้นไป
อืมครับ
นั่นน่ะคือการแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างยั่งยืน
อืม
ไม่ใช่มาร้องเพลง ไม่ใช่มาลำวง ไม่ใช่มาเต้นอะไรกันนี้แล้วบอกว่า ลดลดความขัดแย้งแล้วไอ้นี่มันจอมปลอม
อืม อืม
นะ
ครับ
ความขัดแย้งที่แท้จริงแก้ได้โดยการคืนอำนาจให้กับประชาชน
ครับ
เคารพอำนาจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะแล้วเขารออยู่เขาพร้อมจะเลือกตั้งครับ
ครับ
แล้วคุณจะไปบอกว่าเลือกตั้งไม่ได้เพราะมันมีเรื่องวุ่นวายก็เรื่องวุ่นวายทั้งหมดอะคุณเป็นคนสร้างทั้งหมด
อืมครับทีนี้เครือข่ายองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยมีเครือข่ายตอนนี้ทั่วโลกมากน้อยแค่ไหนแล้วเครือข่ายแต่ละประเทศเนี่ยจะทำงานร่วมกันอย่างไรครับ
คือโลกยุคนี้ไม่เหมือนโลกยุคตั้งแต่ สองพันห้าร้อย หรือก่อนหน้านั้นนะครับ เป็นโลกยุคข้อมูลข่าวสารนะ เป็นโลกยุคโลกาภิวัตน์ เพราะฉะนั้นข่าวสารต่างๆเนี่ยมันปิดกันไม่มิด สองก็คือว่าต่อให้สื่อกระแสหลักจะถูกครอบคลุมไว้หมดก็ตาม แต่พี่น้องประชาชนคนไทยและคนต่างชาติที่รักประชาธิปไตยเห็นความไม่เป็นไม่ชอบธรรมเนี่ย ก็ลุกขึ้นมา พูดคุยกันแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกัน แล้วมันจะเป็นไฟที่เป็นพลังลุกขึ้นมานะแล้วที่สุดเนี่ย ความถูกต้องชอบธรรมเนี่ยมันจะต้องเกิดในประเทศไทยจนได้ล่ะครับ
ครับ
แต่ว่าผมมาเพื่อเป็นเหมือนไม้ขีดไฟชิ้นเล็กๆที่จะจุดไฟกองเนี่ยเพื่อให้ลุกสว่างขึ้นมา
อืม
แล้วก็เรียกร้องในสิทธิอันชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตย ผมยึดมั่นนะว่าผมเรียนมาผมจบมาผมรับราชการมานั้น มุ่งมั่นว่าจะรับใช้พี่น้องประชาชน แล้วก็แก้ไขปัญหาตามครรลองระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง เราไม่เห็นชอบกับการใช้กำลัง ไม่เห็นชอบกับการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ แต่ว่าบ้านเมืองเนี่ยจะอยู่กันอย่างยั่งยืนวัฒนาถาวรตลอดไปเนี่ยมันต้องให้ประชาชนเป็นเจ้าของและเป็นผู้มีส่วนชี้ขาดตัดสินในปัญหาทุกด้านทุกประการ
อืม ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยประชาชนคนไทยในขณะนี้เนี่ยก็มีความหวาดกลัวนะ สิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทยถูกย่ำยีถูกกดทับและก็ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงนะครับ ในส่วนของเครือข่ายองค์กรนี้เนี่ยในเบื้องต้นจะช่วยอะไรได้หรือไม่ในการที่จะให้ประชาชนคนไทยบางคนก็ถูกกักกันตัวบางคนก็ถูกไม่ให้ไปไหนเลยนะสิทธิของประชาชนคนไทยตอนนี้ถูกย่ำยีอย่างมากองค์กรนี้จะช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่อยู่ในภาวะของความหวาดกลัวและถูกกระทำย่ำยีในเรื่องของสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขณะนี้อย่างไรครับ
คือผมกับร่วมกับเพื่อนพ้องที่เห็นด้วยกันทั้งหมดเนี่ยได้จัดตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อให้มันมีสถานภาพที่เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะไปพบกับ ผู้นำของประเทศต่างๆนะนะตามระดับไปแล้วก็โดยเฉพาะคืนทั้งองค์กรสหประชาชาติองค์กร
ครับ
เพื่อสิทธิมนุษยชนของนานาชาติเพื่อจะบอกเขาว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เรียกร้องอย่างสันติว่าขอให้ท่านช่วยพูดคุยพูดง่ายว่าเหมือนหลักโลกล้อมประเทศนั่นเองนะครับไม่ต้องใช้กำลังอาวุธนะผมเชื่อว่า
อืม อืม
พูดกันด้วยเหตุผลได้
ครับ
นะแล้วที่สุดเนี่ย ก็จะต้องคืนอำนาจมาให้ประชาชนบ้านเมืองเมืองเนี่ยจึงจะเดินหน้าต่อไปได้
อืม
วันนี้เนี่ยถ้าคุณทำโดยใช้กำลังอำนาจเนี่ย ความหายนะความตกต่ำทั้งทางเศรษฐกิจ ความหวาดกลัวหวาดระแวงซึ่งกันและกันคุณกำลังจะทำให้สังคมที่มีความผูกพันกันในสายใยพ่อแม่ลูกในสายใยเพื่อนพ้องน้องพี่ในสายใยผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา ถูกหวาดระแวงโดยการรายงานต่อตัวคุณคุณกำลังจะพลิกกลับไปสู่สมัยสตาลิน
อืม
ของรัสเซียสมัยฮิตเลอร์ที่ฆ่ายิว
ครับ
นะซึ่งตอนนี้ยังไม่ฆ่านะแต่ว่าก็เกือบเกือบไปแล้ว
อืม อืม
นะ คุณเห็นไหมว่าระบอบเผด็จการแบบนั้นน่ะมันไม่จีรังยั่งยืนหรอกครับ
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ย ประชาชนทุกคนเนี่ยเขาเรียกร้องสิทธิของเขาเองนะไม่ได้เรียกร้องให้จากใครนะ
ครับ
แล้วเขาควรได้สิทธินั้นของเขานะครับกลับมาแล้วก็สถาปนา
อืม
ผู้ที่จะมาปกครองเขาโดยเขาเป็นคนมีสิทธิ์จะเลือก
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าบอกว่าผมจะเลือกคนที่ดีที่สุดให้คุณนะมันมันไม่ใช่หรอก
อืม
ไปพูดในประเทศไทยที่มีอาวุธอยู่เขาก็ก้มหน้าไม่กล้าพูดต่อแล้วต่อเถียงกับคุณ
ครับ
แต่ทั่วโลกนะเขาหัวเราะเยาะคุณจะตายอยู่แล้วนะคุณพูดอย่างนี้คุณไม่อายเหรอ
อืมครับ อืม
นะ
ครับ
คุณคิดว่าคุณพูดถูกกันเหรอในจิตสำนึกจริงๆเอาละคุณอาจจะคิดว่าถูกแต่ทั่วโลกเขาไม่ได้บอกว่าคุณถูกเลยนะ
อืม
ผมยืนยันอย่างนั้น
ครับ
และวันนี้ผมกำลังจะไปบอกทั่วโลกครับว่า คุณทำผิด
อืมครับ ทีนี้แถลงการณ์ที่ออกไปแล้วเนี่ยจะให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารในประเทศไทยทั้งต่างประเทศและในประเทศไทยทำอย่างไรต่อต่อแถลงการณ์อันนั้นหรือครับหรือว่าจะร่วมมือกับองค์กรนี้อย่างไร
ผมเองก็เป็นเพียงแค่เป็นผู้จุดประกายไฟขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติเนี่ยจะต้อง ออกมาร่วมกันแสดงพลัง
อืม
แต่เป็นการแสดงพลังทางสันติ
อืม
ยกตัวอย่างที่ผ่านๆมา
ไม่ อืม
เช่นเรื่องของการที่ ออกสัญลักษณ์อะไรก็ได้
อืม
ที่มันออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นการบอกว่าฉันต่อต้านระบบเผด็จการฉันต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหาร แม้ว่าออกมาแล้วชูสามนิ้วแล้วคุณก็จับคนชูสามนิ้วไป
อืม
อ้าววันนี้ไม่ชูก็ได้เพราะคุณจับก็ต้องหาอย่างอื่นต่อไป
ครับ
เช่นว่าผมจะใส่เสื้อขาวอ่ะ
อืม
ในวันเสาร์อาทิตย์น่ะเลิกงานแล้วอ่ะแล้วแล้วไปเดินตามห้างสรรพสินค้าต่างๆอ่ะแล้วเจอกันน่ะนะ
อืม อืม
แล้วผมยิ้มให้กันแล้วจับมือกันเนี่ยแล้วคุณจะจับผมไหม
อืม อืม
ถ้าผมเดินไปในห้างต่างๆแล้วผมไปแล้วก็ยิ้มให้คนอื่นซึ่งไม่ได้รู้จักกันเลยเนี่ยแต่ว่าใส่เสื้อขาวด้วยกันเนี่ยแล้วผมก็เดินไปจับมือเขาเขาก็จับมือผม
อืม อืม
มันก็เป็นพลังต่อกันนะเปลี่ยนถ่ายกันนะและทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นนะ
อืม อืม อืม
ว่า มันจะเกิดแรง
อืม
ที่จะเป็นโมเมนตัมในการขับเคลื่อนเพื่อจะบอกกับคณะรัฐประหารทั้งหลายว่าคุณวางอาวุธเถอะ
ครับ อืม อืม
แล้วกลับมาร่วมกัน
อืม
ที่จะสถาปนาประเทศไทยโดยสันติวิธี
อืม
แล้วก็คืนอำนาจเนี่ยให้กับประชาชนเขา
ครับ
นะครับพวกคุณเป็นทหารก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ที่เป็นประชาชนทั้งนั้นแหละ
อืม
นะแล้วทำไมคุณไม่เห็นใจประชาชนทั่วไปทั้งหมดล่ะ
ครับ
แล้วคุณมักจะบอกว่าที่ต้องยึดอำนาจเพราะบ้านเมืองวุ่นวายสองก็คือปฏิมีการคอร์รัปชันกินโกงนะ ผมยืนยันว่านั่นเป็นอีกกรณีหนึ่ง ต่อให้มีการ วุ่นวายต่อให้มีการกินโกงกันยังไงก็ไม่ใช่สิทธิ์ที่คุณจะมาอ้างว่าอย่างนั้นฉันจะปฏิวัติมันคนละเรื่องกันเลย
อืม อืม
นะแต่คุณกำลังจะเอาคนละเรื่องนะมาเป็นเรื่องเดียวกันเพื่อประโยชน์ของคุณ
แต่ว่า ครับ การต่อสู้ขององค์กรเสรีไทยอันนี้จะไม่ใช้ความรุนแรงอันนี้คือมาตรการชัดเจนใช่ไหมครับ
ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราจะใช้ความรุนแรงได้ไงเราก็ไม่มีอาวุธปืน
อืม
มีแค่สิบนิ้วมีแต่ปากอะแล้วมีแต่ใจจะสู้อะนะครับ
อืม
ไม่งั้นมหาตมะคันธีจะสู้สู้มหาอำนาจอย่างอังกฤษได้ยังไงอะ
อืมครับอืม
เข้าใจไหม นะไม่งั้นเนลสันเนลสันแมนเดลาเขาจะสู้ได้ยังไงอะนะไม่งั้นดาไลลามะจะสู้กับ
อืม อืม
เอ่อ อาณาจักรจีนทั้งอาณาจักรได้ยังไงล่ะ
ครับ
ณวันนี้เนี่ยผมอยากจะเห็นว่าคนไทยทุกคนเนี่ยต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ทำอย่างสันติ
ครับ
วิธีพูดกันพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยนะพอเถอะ ทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยมันมันไม่ใช่ทางเดินที่ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าทำไปภายในสิ้นปีเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ไม่มาต่างชาติเขาไม่คบเขาไม่สั่งสินค้าเศรษฐกิจตกต่ำมาแล้วคุณจะโทษใครล่ะ
อืม
ถ้าไม่ต้องบอกว่าเพราะคณะรัฐประหารเนี่ยทั่วโลกเขาไม่เอา
อืม
นะ ผมเชื่อมั่นว่ายิ่งนับวันเนี่ย เสถียรภาพทางเศรษฐกิจก็ดี
ครับ
ทางสถานภาพทางสังคมของคณะรัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมาก็ดีนะ มันไม่ได้เป็นที่ยอมรับของนานาอารยประเทศนะ
อืม
คุณจะยืนหยัดอยู่อย่างนั้นได้ตลอดไปได้ยังไง
ครับ
ผมเองไม่เป็นไร ก็คือว่าผมก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องพูดให้ผู้คนทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าใจ แล้วก็เรียกร้องสันติภาพ
ครับ
ด้วยพลังของประชาชน